ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ เฮากำลังอยู่หมู่บ้านสร้างๆ เอาไป ไปล่าบักหางขาดกันพี่น้องผม เวลานี้ก็บ่แม่นตี 3 แล้วพี่น้อง มันเป็นเวลาตี 4 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ กับสไตล์บ่าวมี อีสานบ้านข่อยเอง เฮาไปลุยไปล่าบักหางขาดกันพี่น้องผม เบิ่งว่าเฮาสิได้บ่ได้โตจังใดก็ต้องได้ลุ้นกันละ ลุ้นกันมันๆ แน่นอน ไป เดี๋ยวเฮาจั่งมาเช็คแล้วก็มาทดลองกันว่า เป็นหยังถ่ายหนูบ่คือต้องติดเหลืองหรือว่าผิดกฎเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาลองกันอีกจักเทื่อหนึ่งเบิ่ง งงคือกัน ไป ก่อนอื่นไปยามบ่วงแล้วก็ไปลุยบักหางขาดกันพี่น้อง หรี่ไฟให้เบาที่สุดพี่น้อง หรี่ไฟให้เบาที่สุด นี่แหละครับ เขาเอิ้นวานตูบหมูบเด้อพี่น้องเด้อ ที่เป็นปัญหากันมาโดน วานตูบหมูบเป็นแนวนี้พี่น้อง นี่ ไป ลุย เอาพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องว่าอีหยัง น่าจะถืกบ่วงพี่น้อง น่าจะถืกบ่วง เดี๋ยว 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 ลงพี้ก่อน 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 โอ้ย ได้จักตัวในแม่หมอนี่ มันบ่แล่น ปกติขวดอยู่นี่ นี่บ่วง นี่ลักบ่วง กองเขาเขา บ่าวมี มันดิ้นอยู่นี่แหม เลียงของเลียง มันดิ้นอยู่นี่ แม่นหนูถืกบ่วงบ่ แม่นบักหางขาดบ่ ฮือหนูจั่งใด เอามาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกัน เดี๋ยวเอาบังกะโพกไว้พี้ก่อน บ่เสี่ยงสั่นโว บ่เสี่ยงสั่นโวเนาะครับเนาะ บ่เสี่ยงสั่นโว มาเบิ่งนำกัน แม่นหนูถืกบ่วงบ่ แล้วก็แม่นบักหางขาดบ่ เพราะว่ามันดิ้น เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ หนูถืกบ่วงพี่น้อง ถืกบ่วง ถืกบ่วง แม่นบักหางขาดบ่ ลุ้นกัน เอ้า คันบักหางขาดคือสิตัวน้อยแท้ พี่น้องเบิ่งคัก ขาดซะเนาะ เอาบ่ได้ดิพี่น้อง คันบ่จับตายนี่ เอาพี่น้องเบิ่ง แม่นบักหางขาดบ่พี่น้อง แม่นบักหางขาดบ่พี่น้อง สิหลุดได้อยู่เว้ย โอ้ย มันเกี่ยว ต้องจับตายพี่น้อง ต้องขออนุญาตเด้อครับเด้อ ต้องจับตายพี่น้องผม ยี่ฮ่าฮ่า จั่งใดดีวะ เอาอีหยังตีเอาล่ะ มันหนูเฒ่าตัวนี้ บักรุ่นบ่าวมีเห็นมันเป็นกิโลพุ้นเด้พี่น้อง รุ่นที่บ่าวมีเห็นเป็นกิโลพุ้นเด้ ว่าเป็นจังซี่นะ แล้วก็หางขาดบ่ เดี๋ยวเฮาเบิ่ง คันแม่นบักหางขาดก็ถือว่าบ่าวมีผิดท่อนละ มีแต่หนามพี่น้อง นี่หนาม โอ้ย บ่แม่นบักหางขาดพี่น้อง บ่แม่นบักหางขาด เห็นหาง เห็นหางอยู่ เห็นหางอยู่ บ่แม่นบักหางขาด บ่แม่น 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 เห็นหางอยู่ บ่ถืกบ่วงอีกต่างหาก บ่วงพันซื่อๆ เดี๋ยว ขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาตจับตาย ขออนุญาตจับตายพี่น้อง โอ้ย หนูตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่ หางบ่ขาดเด้อพี่น้องเด้อ หางบ่ขาด หางบ่ขาด หางบ่ขาดพี่น้อง หางบ่ขาด ขออนุญาตจับตายครับ เอ้า ก็ติดเหลืองอีกคือเก่าแล้ววะ นี่ก็ได้คิดว่า ดิ้นลงไป ดิ้นลงไป ค่อยๆ ดิ้น โอเค จับหางไว้อยู่พี่น้อง จับหางไว้อยู่ น่าจะโอเคแล้วเนาะครับเนาะ บ่ทันยอม ตัวใหญ่ แต่ว่าบ่แม่นบักหางขาด บ่แม่นบักหางขาดนี่ นี่หาง แสดงว่าบักหางขาดมันสิอยู่ไสพี่น้อง มันต้องมาคิดซอยกันครับ ว่าบักหางขาดอยู่ไส เรียบร้อยไปพี่น้องผม ต้องทาครับ ต้องทา ต้องทา บ่แม่นบักหางขาดเด้อครับเด้อ ได้เรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง นี่ครับ เนาะครับเนาะ ได้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบักหางขาดสิไปไสนี่ล่ะประเด็น ตัวใหญ่ ซุ่มตัวใหญ่แน่นอน บ่าวมีรับประกันตัวใหญ่แน่นอนพี่น้อง เพราะว่าบ่าวมีเห็นกับตานั่น อยู่กองเขากองนั่น บ่าวมีเห็นกับตาแล้วว่าโตดโปดอยู่ ขออภัยครับ ที่แสดงกิริยาบ่สุภาพ โอ้ย กันเหนียว เที่ยวบ่ตาย เอา แล้วก็บ่วงนี่ นี่ โอ้ ดึงบ่วงนี่ไปผ่าน เฮาสิดักใส่ดีอีก ดักบ่ได้แล้วพี่น้องนี่ บ่วง ไอ้นี่หลังนี่ขาด เอาหลักมาพี่น้อง ใส่ละหลักบ่วงเฮา นี่ นี่เนาะครับเนาะ หลักบ่วงบ่าวมีเคยบอกเสมอนะครับเนาะ แจ้งมาแล้วนี่ บ่าวมีเคยบอกเสมอว่าลวดขาดบ่เป็นหยัง แต่ว่าเฮา เอา ลืมกระโพกเลย โอ้ย ครับ ดังที่บอกครับ ไผมีบ่วง ก็คือคันมันขาดให้เก็บบ่วงกลับนำครับ ดีกว่าไปเหลาใหม่ เฮาสิไปเหลาใหม่ให้มันเปลืองเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไป ว่าสิได้ซัลโว บ่ได้ซัลโว เข้าเกิดแล้ว ได้ตัวนี้บักหางขาดนี่คือสิมีบุญวาสนาพี่น้อง บ่าวมีว่า มีบุญวาสนา เฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังมันดอกแนวนี้ เพราะว่าเข้ายายเกิดแล้วเนาะครับเนาะ มันสิเป็นการเหยียบย่ำเข้าเพิ่น วานสิกุยตุยกุยตุยคือมื้อนั้น หากินบักม่วงง่วงง่วงอยู่แถวนี้ บ่าวมีว่า จั่งว่ามาลัดหุงซัลโวมันพี่น้อง เอา ส่วนบ่วงก็เอาไปนำอยู่ดอก เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง พี่พา เอา อีหยังวะ โอ้ย พี่น้อง แม่งเอ้ย โอ้ย แล่นออกจากนี่แม่ กระแตหื้อหนูวะ แล่นออกจากนี่ว่าหั่นพี่น้อง ดำโตดโปดอยู่ เฮ้ย เฮ้ย พี่น้อง นี่ ฮอยกิน จังใดกะจังสั่นเลยนี่ นี่ฮอยกินพี่น้อง อุ้ย โคตรตื่นเต้นเลยบาดนี้ หน่วยนี่ก็ฮอกก็กินนี่ เฮ้ย อีหยังมากินมันวะ พี่น้องว่าอีหยัง พี่น้องว่าอีหยังมากินมัน ยี่ห้า ต้องพ้อตัวว่าหั่นกุ้ยตุ้ยกุ้ยตุ้ยออกไป แล่นกุ้ยตุ้ยกุ้ยตุ้ยออกไป แล้วก็ฮอยกินเต็มเลย ฮอยกินเต็มเลย เต็มเตียงเลย ฮอยมันเก็ดกิน นี่แล่นออกจากหน่วยนี่ว่าหั่น แล่นออกจากหน่วยนี่ เห็นบ่ใหม่ๆนี่ ตัวอีหยังวะ บ่เข้าเบิ่งเด้อ บ่หนู ติดเหลืองแน่นอน มันสิลี้อยู่ไสพี่น้อง หา ยี่ห้า บักหางขาดนี่แม่เนาะ บักหางขาดนี่แม่เนาะพี่น้อง เสือปานมาตดบาน เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ้าเอ้ย เดี๋ยวมาลัดหุงใหม่ เจอกันแท้ นี่ นี่ฮอยมันกิน นี่ลักษณะนี่ มันสิแม่นอีหยังพี่น้องว่า อีหยังมากินบอกเด้อครับเด้อ กินล้วนแต่เทิงกกไม้พุ้นละ